ค่ะ อันนี้ก็คือ ตำพริกเนาะค่ะ มื้อนี้ก็สิมา เฮ็ดเป็น ซุปหมากจองนะคะ ก่อนสิซุปเนาะค่ะ เฮาก็เอาหมากจองนี่มา แช่ซะก่อน แช่ให้มันเป็น มันก็สิเป็นเนื้อฟูออกนะคะ มันก็สิเป็นแบบนี้ พอดีมันฟูออกแล้วเนาะ เฮาก็เอาในมันออกนะคะ เฮาเริ่มลงมือกันเลยเนาะ เอาในมันออกที่ บาดนี้นี่เฮาก็ เอานำไปซุปนะคะ ค่ะ อันนี้คือในมันเนาะนี่ ค่ะ มาที่นี่ก็ เฮา แช่หมากจองแล้วเฮาก็นำโปรตีนอันนี้ค่ะ โปรตีนอันนี้เฮาสิเอามาเป็นแทนพวกปลา พวกเนื้อปลาเนื้อกบนะคะเฮ็ดป่นโปรตีนเกษตร เฮาก็สิไปแช่น้ำมันอ่อนอ่อนแล้วเฮาก็สินำมาต้ม ต้มก่อนเฮาสิมาตำป่นนะคะ ต้มเฮาก็สิต้มใส่ น้ำปลาแดกน้ำปลาแดกจีอันนี้เฮาเฮ็ดอาหารจีใส่น้ำปลาแดกจีคือปลาแดกเฮาสิเฮ็ดมาจากถั่วเหลืองแล้วก็ใส่ตะไคร้ใส่ข่าแค่นั้นล่ะค่ะ ก็ใส่เกลือลงไป ใส่อิ๊วขาวลงไปเนาะ มาที่นี่ก็สิมาตำป่นเนาะค่ะ
พอต้มแล้วก็สิเป็นแบบนี้
ต้มแล้วก็สิ เฮาก็บีบน้ำออก แบบนี้เฮาบีบน้ำออกแล้วนะคะโปรตีนนะคะ เฮาก็นำมาตำป่นเนาะ มันสิ โปรตีนเกษตรมันสิเฮ็ดให้เนื้อนิ่ม แบบเฮ็ดกินง่ายๆค่ะ หมากจองนี่คือเพิ่นเอามาจากหลังภูเนาะค่ะ ทางบ้านทางเพิ่นอยู่ทางนาจะรวยนะคะ ต้นไอ้หมากจองสิหลาย ไปเยี่ยมไปยามญาติธรรมแต่ละเทื่อ เพิ่นก็ฝากมาเนาะ หาก็นำมาซุป อันนี้คือหมากจองนี่มันสิเป็นลดความอ้วนก็ได้นะคะ เฮ็ดใส่ของหวานก็ได้ มาที่นี่ก็สิตำแล้วนะคะ เอาน้ำมาใส่นะคะน้ำป่นเนาะ เป็นน้ำป่น อันนี้มันก็ป่นแล้วค่ะมันก็คล้ายๆคือกันกับเนื้อปลาเฮาก็สิใส่ผงซุปลงไปหน่อยนึง ค่ะ ผงซุปนี่แทนชูรสเนาะ ซีอิ๊วขาวหน่อยนึงเนาะค่ะ ค่ะ อันนี้ก็คือแล้วเลยค่ะบ่ยากเลยค่ะ เดี๋ยวคุณหน่อยก็ซีมเนาะ ซีมป่น พอดีค่ะ น้ำป่นพอดีเลย เยี่ยม อันฮักสินำมาซุปที่นี่ เอาน้ำมาซุป น้ำมันหน่อยน้อยนึง เติมน้ำเข้าไปอีก
คือบ่ตักคนมัน
อันนี้คือซุปหมักจอง ชาวบ้านเฮากินกันง่ายๆนะคะ อันนี้งานะคะ เฮาซุปแต่ละเทื่อนี่เฮาต้องบ่ปางาเนาะ งาเฮาก็ตามลงไป ค่ะ ตามงาลงไป อันนี้ก็คือแล้วเลยค่ะ เหลือหอมอย่างเดียวใส่ค่ะ ใส่หอมลงไปค่ะ อันนี้คือซุปหมักจองเนาะ บาดนี้ อันนี้เป็นป่น ป่นเฮาสิกินกับนะ กินกับผัก ผักสด อันนี้เป็นผักสด อันนี้เป็นหน่อไม้ส้ม หน่อไม้ส้มเฮากินกับป่นนี่ก็สุดยอดเลยค่ะ ค่ะ อันนี้ก็คือแล้วแล้วนะคะ อันนี้ ก็แล้วเนาะ เนี่ย ที่นี่ค่ะ ไปหน่อยชิมซุปบักจองมึงเนาะ ฝีมือ เยี่ยมเลยค่ะ มื้อหน้าก็ขอกดแชร์ให้แม่ด้วยนะคะ มื้อหน้ามาติดตามกันใหม่นะคะ อาหารเจเนาะ ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย